สวัสดีครับอดิศรชาแนลในแนว YouTube นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของช่อง YouTube นะครับในกรณีที่เรามีช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับบางทีเราอาจจะมีหลายช่องหลายอีเมลนะครับสมัครช่อง YouTube ไว้ในหลายๆเครื่องนะครับ เราจะเอามาไว้ในเครื่องเดียวกันได้อย่างไรนะครับมีวิธีการเพิ่มช่องอย่างไรนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะได้พาเพื่อนๆ ไปรับชมนะครับว่า จะมีวิธีการทำนั้นอย่างไรยากง่ายเพียงไรนะครับเนื่องจากในปัจจุบันนะครับทาง YouTube ก็ให้เรา ยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนนะครับก็ทำให้การเข้าช่อง ยากมากขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่อาจจะลืมรหัสบ้างนะครับลืมอีเมลนะครับก็จะเป็นเรื่องยากเข้าไปอีกนะครับ บางท่านก็จำอีเมลจำรหัสได้นะครับแต่ว่า เครื่องโทรศัพท์เสียนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากที่จะเข้าช่องของตัวเองได้นะครับแต่ว่าวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มช่อง YouTube นะครับไว้ในโทรศัพท์ เครื่องเดียวนะครับเราอาจจะ ไม่เอาช่องของเราอาจจะเอาช่องของ พ่อแม่หรือ ใครก็แล้วแต่นะครับที่สร้างช่องพี่ๆน้องๆนะครับอยากจะมาไว้ในโทรศัพท์เครื่อง ของเรานะครับในเครื่องเดียวนะครับก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา รับชมวิธีการทำนะครับว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เข้าไปที่แอป YouTube นะครับพอเข้ามานะครับก็จะเห็นโลโก้ช่องของเราด้านบนนะครับเป็นโลโก้ช่องแล้วก็กดเข้าไปนะครับตรง มุมขวาด้านบนนะครับก็จะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้เราจะเห็นว่าลูกศรเล็กๆตรงนี้นะครับเราก็กดตรงลูกศรตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับก็จะเห็นว่า ช่องต่างๆนะครับที่เราได้สร้างขึ้นก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละครับให้เรากดตรงเครื่องหมายบวกนะครับตรงคำว่าบัญชีด้านบนนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาเขาก็ทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราลงชื่อเข้าใช้งานนะครับโดยการใช้อีเมลหรือโทรศัพท์นะครับเราก็กรอกอีเมลของเราลงไปนะครับหรือกรอก Gmail ของเราลงไปนั่นเองนะครับ พอกรอกเสร็จนะครับก็กดคำว่าถัดไปนะครับ หลังจากที่เรากดคำว่าถัดไปแล้วนะครับเขาก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ เราก็ ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับสำหรับท่านไหนที่จำไม่ได้นะครับผมก็มีคลิปแนะนำอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับพอใส่รหัสผ่านแล้วก็กดคำว่าถัดไปนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ การยืนยันแบบ2ขั้นตอนนะครับก็คือ จะส่ง ข้อความนะครับไปที่ โทรศัพท์นะครับที่เรา ใช้อีเมลตัวนี้อยู่นะครับก็จะส่งไปเครื่องนั้นนะครับมีกี่เครื่องมันก็จะส่งไป เครื่องนั้นทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้ยืนยันว่าการกระทำนี้นะครับเป็นของเราจริงนะครับ โดยจะทำการส่งข้อความนะครับไปทาง Gmail ของเรานั่นเองนะครับ ในเครื่องที่เรายืนยันไว้นะครับเขาก็จะส่งไปเราก็ ไปดูที่เครื่องที่เขาส่งข้อความไปนั้นแล้วก็ กดว่า ใช่นะครับการกระทำนี้เป็น ของเราเองนะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆนะครับถามเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าช่องไม่ได้นะครับเนื่องจาก หมายเลขโทรศัพท์ที่เรายืนยันนั้นโดนปิด ให้ระงับการบริการนะครับก็เลยไม่สามารถเข้าช่องได้นะครับอันที่จริงแล้วนะครับก็จะส่งข้อความไปทาง Gmail นะครับในเครื่องอีกเครื่องหนึ่งของเรานะครับแล้วก็สามารถยืนยันตรงนั้นได้นะครับหรือว่าถ้าเข้าไม่ได้นะครับ เขาก็จะมีให้ ว่าลองวิธีอื่นนะครับเราก็สามารถลองวิธีอื่นได้นะครับทำตามขั้นตอนที่ เขาแนะนำนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีบางช่องนะครับที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าช่องไม่ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าลักษณะของการ ส่งข้อความไปในอีกเครื่องหนึ่งนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะขึ้นคำว่า คุณพยายามลงชื่อเข้าใช้อยู่ใช่ไหมนะครับเราก็ กดตรงคำว่าใช่นะครับตรงนั้นก็จะสามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะครับเป็นการยืนยันว่า คนที่กำลังพยายามเข้าช่องของเรานะเป็นเราจริงไหมนะครับ ก็จะ เข้ามาสู่หน้านี้นะครับหลังจากที่เรายืนยันนะครับแล้วก็ กดตรง ตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงนี้นะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็จะได้เข้าสู่ เพิ่มอีกช่องหนึ่งนะครับ เข้ามาในโทรศัพท์ของเรานะครับ หรือใครที่เข้าช่องไม่ได้ก็จะเพิ่มช่องของเราตรงนี้นะครับ เข้าไปนะครับ ก็ทำการตรวจสอบข้อมูล หลังจากนั้นก็จะเพิ่มเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ ของช่องเราเข้ามานะครับ ก็จะมีตอนนี้ก็มี 3 ช่องนะครับ ก็คือช่องของผม 2 ช่องนะครับ อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง ของภรรยาของผมนะครับ ก็คือจิรภาชาแนลนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการพับโปรยทานนะครับ หรือว่า เรื่องของต้นไม้นะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ ในช่องของ จิรภาชาแนลนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นช่องภรรยาของผมนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องของการ เพิ่มช่อง YouTube นะครับ เข้ามาในโทรศัพท์ เครื่องเดียวนะครับ ให้มีหลายๆช่องนะครับ ก็คือสามารถที่จะเลือก เข้าไปดูได้เลยนะครับ ว่าแต่ละช่อง นั้น เราสร้างอะไรไว้บ้างนะครับ ก็ไม่ต้องยากลำบากนะครับ ที่ท่านใดที่สร้างไว้ ช่องไว้หลายเมล แล้วก็เอาไว้ในหลายๆเครื่องนะครับ ก็ไม่ต้อง ลำบากที่จะพกไปหลายๆเครื่องนะครับ ก็เข้ามาดูช่องของตัวเองในเครื่องเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ หรือว่าช่องของ ญาติของเรานะครับ ก็สามารถดูได้ในโทรศัพท์เครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็ สาธิตนะครับ โดยการใช้ช่องของ ภรรยาของผมนะครับ ก็คือเจรภาชาแนลนะครับ ก็มาไว้ในโทรศัพท์ เครื่องเดียวกันก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น สาระเทคนิคดีๆนะครับสำหรับเพื่อนชาว YouTube มือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้วิธีการทำนะครับ ก็ มารับชมแล้วก็ทำไปด้วยกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องอดิศรชาแนลในแนว YouTube ด้วยนะครับ ถ้ามีสาระอะไรดีๆ เช่นเคยก็จะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับให้รับรู้เพื่อเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระ เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้เรา เดินทางแล้วก็ ต่อสู้ไปด้วยกันนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม